สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะก็กลับมากับ Osiris New Dawn part ที่ เจ็ด แปด เก้า สิบ <laughs> ไม่รู้แล้วครับ ไม่รู้แล้วว่า part ที่เท่าไหร่นะครับผม ตอนนี้ภารกิจของเรายังคงเป็นภารกิจเดิมนะครับ นั่นก็คือการสร้าง Habitat ให้สำเร็จครับ แต่สิ่งที่จะทำได้นั่นก็คือ เราจะต้องหา iron ให้ได้นะครับ ซึ่งผมลองลองมาคิดดูนะครับ เออ มาเปิดนั่นนู่นนี่ดูครับ รู้สึกว่าเจ้าเนี่ยมันเป็นเรดาร์นะฮะที่อาจจะทำให้เราหาสิ่งของที่เราอยากได้เจอก็ได้นะครับผม คิดว่าเจ้าสิ่งเนี้ยมันน่าจะช่วยเราในการหาพวกแร่ต่างๆนะครับทำให้สแกนหาได้ เอ๊ะเราคงจะต้องสร้างเจ้านี่ก่อนแล้วกันนะครับ ก็สิ่งที่ต้องมีก็คือเป็นแผงวงจรนะ ซึ่งแผงวงจรเนี่ยเรายังไม่เห็นเลยนะ ไม่เห็นครับ อืม เรายังไม่มีครับ เราต้องไปหาแผงวงจรมา คิดว่าถ้าเกิดมีแผงวงจรอาจจะทำได้ก็ได้ครับ ระหว่างนี้เราลองสำรวจในนี้ดูครับ เผื่อว่าจะมีอะไรให้เรา drop นะครับผม เฮ้ย <laughs> นี่มันตามสั่งปะเนี่ย ร้านอาหารตามสั่งปะครับเนี่ย เราได้แผงวงจรครับ และเราก็ได้สายไฟ ไฟ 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 ตามสั่งสุดๆเลยครับทุกคน โอเค ทีนี้เราก็มีแผงวงจรแล้วเราก็น่าจะทำเรดาร์ได้แล้วนะ เรดาร์เนี้ยนอกจากที่ว่ามันจะใช้ตรงพื้นแล้วอะมันยังเอาไปอัปเกรดเพื่อให้มันติดกับรถ buggy ของเราได้ด้วยนะ เออ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็เอาไปทำกันแล้วกัน โอเค หลังจากที่เราได้มาแล้วนะ เราก็ต้องเอามาซ่อมแซมให้มันใช้งานได้นะครับ ในเรื่องของแผงวงจรนี้ แล้วก็สร้างเจ้านี่ครับผม อือหือ Small Radar Disk Kit ครับผม ลองดูนะครับ เผื่อจะทำให้เราเจอ iron ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ และอย่างสุดท้ายนะครับ ส่วนผสมที่ลงตัวนะครับ นั่นก็คือการเอามาอัปเกรดตรงนี้ครับ กับเจ้าเรดาร์เข้าไปเลยมาบ <laughs> สุดยอด อย่างเท่ครับผม มีจานดาวเทียมอยู่บนหลังรถ buggy มาบ เรียบร้อยครับผม เรายังไม่รู้วิธีการใช้งานเลยนะ แต่ว่าเชื่อว่ามันน่าจะช่วยเราได้เยอะครับ ตอนนี้เรากำลังทำการสแกน เออ โอ้โห สแกนเป็นวงกว้างมากทุกคน อุ้ย ทุกคนดู มีบอกหมดเลยครับว่าแร่อะไรอยู่ตรงไหนอ่ะ อุ้ย มีบอกข้อมูลครับ เพชรนี่ผมไม่ไม่รู้ว่าคืออะไร อาจจะเป็นปริมาณก็ได้ว่ามีอยู่เท่านี้ฮะ แล้วก็หนักเท่าไหร่ โอ้โห มีบอกหมดเลย โอ้โห โอ้โห แต่เราไม่เจอไอ <laughs> เราไม่เจอ iron ครับทุกคน เราไม่เจอ iron ไม่เป็นไรครับ เราต้องออกเดินทางตามหา iron กันแล้วครับ มันมีบอกให้เลือกระดับความหนาแน่นด้วยนะเนี่ย โอ้โห ผมเพิ่งรู้ครับ งั้นเราเลือกเป็น ultra เลยแล้วกัน <laughs> อ่า ถ้าเกิดในความหนาแน่นมากเนี่ย ก็จะมีเป็นทอง mercury ครับ แล้วก็เดี๋ยวเราลองต่ำลงมาหน่อย อ่า ต่ำลงมาหน่อยจะเป็นพวก lead copper ครับผม ถ้าเป็นระดับกลาง iron นี่ครับผม iron iron อยู่นอกพื้นที่มาก <laughs> จะอยู่แถวๆตรงนี้ครับ ตรงเรา marker ไว้แล้วเราเดินทางกันดีกว่าครับ นี่ เดี๋ยวนี้พอมี marker ครับใช้ เรียกว่าใช้ feature ต่างๆในตัวเกมได้คล่องมากยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นมากเลย เอาละครับแถวนี้อาจจะมีอยู่ก็เป็นได้นะครับ เราสแกนหา iron ครับ เหมือนจะเจอนะครับ iron iron จะอยู่ตรงที่เป็นสีแดงครับ อุ้ยซึ่งสีแดงอยู่ตรงนี้ เราก็ต้องมา marker ไว้ตรงนี้ครับ โอเค แล้วก็เดินทางต่ออีก โอ้ย เอเลี่ยน <laughs> เจ้าตัวพวกนี้ชอบชอบมาตอนกลางคืนฮะ อุ้ยอยู่เยอะมากสามตัวทุกคน โอ้โห ตอนนี้เราอยู่เหมือนเราอยู่สวนสัตว์ <laughs> สวนสัตว์ฮะ นั่งรถทัวร์อยู่สวนสัตว์ ตรงนี้ก็มีรถ buggy อีกหนึ่งคัน ซึ่งเราไม่เอาแล้ว <laughs> เรามีเยอะแล้วครับ มีคันเดียวก็เพียงพอที่จะใช้งาน นี่ โอ้โห ทุกคน iron เต็มเลย มันจะมืดๆมนๆนิดหนึ่งนะผม ผมสามารถเปิดรถทิ้งไว้ได้ไหม ไม่ได้ฮะ <laughs> ไม่เป็นไร เราขุด iron กันดีกว่า ความแข็งไม่น่าจะเยอะมากนะ ระดับสี่เท่านั้นเอง นี่แหละครับสิ่งที่เราตามหาครับ อือหือ ทับใจคือไม่ต้องลงเหมือง <laughs> คือไม่ต้องลงเหมืองเพียงแค่มีเจ้าเครื่องสแกนนั้นก็จะช่วยให้เราหาแร่ได้อย่างดียิ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนนะครับ เป็นเวลาที่เหมาะมากๆเลยกับการที่เอเลี่ยนจะออกมาตุยหลังแล้ว <laughs> เออ ก็หวังว่าจะไม่เจอเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นฮะ
A few moments later.
ทุกคนครับผมเพิ่งสังเกตนะว่าการที่เรากินอาหารเนี่ย ถ้าเกิดเรากินเป็นพวกผลไม้ดิบอะมันจะทำให้เราอิ่มท้องจริงๆครับ แต่ว่าสุขภาพเราก็ย่ำแย่ไปด้วยนะครับผม อ๋อ แต่ถ้าเกิดเป็น red fern กินได้ครับ สุขภาพดีขึ้นครับ แต่ถ้าเกิดเป็นไอเนี่ย ไอเฟิร์นปกติอะลดครับ หรือว่าเป็นผลไม้เนี้ย สุขภาพก็ยิ่งแย่เลย <laughs> เพราะฉะนั้นเราต้องเก็บ red fern ไว้กินครับ ส่วนอันอื่นเนี่ยต้องเน้นเอาไว้ครับนะครับผม แล้วกิน red fern เป็นหลักครับ แล้วผมจะบอกว่านี่ด้วยความที่เราอยากได้มากๆนะ <laughs> เราไปขุดแร่เหล็กมาเยอะมากครับผม โอเค หลังจากนี้ก็เหลือแค่ต้องกลับไปที่ที่บ้านของเรานะครับผม ซึ่งอยู่ตรงไหนวะ <laughs> ทุกคนระหว่างทางเรามาเจอแร่อะไรไม่รู้ครับ แต่ว่าดูมัน <laughs> ดูมันสวยดีครับ เราก็เลยจะเก็บไปด้วยนะครับ ต้นมะพร้าวนี่เราก็ยังไม่เคยที่จะลองตัดดูครับ เหมือนได้เป็นหนังของผลไม้อะไรประมาณนั้น <laughs> สิ่งที่เราขาดอีกอย่างหนึ่งก็คือยางนะครับผม ซึ่งใกล้ที่จะครบเต็มทีแล้ว เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราระหว่างทางครับ เราก็จะหายางเก็บไปด้วยนะฮะ เพื่อจะได้ครบสักทีแล้วจะได้มีที่พักอาศัยที่ที่อยู่อาศัยแบบจริงๆจังๆสักทีนะครับ เฮ้ยทุกคน โอ้ my god เราอยู่ส่วนไหนวะเนี่ย เราอยู่ตรงนี้ครับกลางเลย เฮ้ย เราเจอเครื่องบินทุกคน โอ้ my god โอ้ my god ใช้งานได้ไหมวะเนี่ย ตื่นเต้น อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะ โอ้ตกใจนึกว่าหัวคน <laughs> หลอนแล้ว หลอนแล้วครับผม ผมนี่หลอนเลยครับ เราเตรียมมีดให้พร้อมกันดีกว่าฮะ ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในนี้หรือเปล่านะ เหมือนเหมือนอยู่ใน Apex Legends เลยอะ <laughs> โอเค อุ้ยได้นี่เยอะครับ สายสายไฟเยอะมาก เครื่องบินเป็นเครื่องบินลำเล็กๆครับ ดูเหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่เลยนะ ผมนึกว่าเราจะขี่ได้เว้ย ไม่แน่ว่าเราอาจจะขี่ได้ก็ได้นะ ในอนาคต โอเค เราขึ้นมาสำรวจด้านบนครับ ไม่มีอะไรเลยครับ ไม่มีอะไรเลย อุ้ย อ๋อ <laughs> ตกอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ โอเค โอเค ผมอุตส่าห์ดีใจครับ นึกว่าเราจะขี่เครื่องบินได้ เกือบ เกือบ <laughs> เกือบได้ขี่ฮะ เกือบได้ขี่ แล้วเราก็เจอถังน้ำมันพอดีเลย ไฮโดรเจนของเรานี่เองครับ เติมน้ำมันกันหน่อยครับ รถที่ใช้ไฮโดรเจนอย่างนี้ก็ไม่ต้องกลัวเรื่องของไอ้นั่นเลยอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ต้องกลัวเรื่องของราคาน้ำมันขึ้น <laughs> เพราะเรามาเก็บตรงนี้ได้ เออ ไม่เหมือนชีวิตจริงฮะ ราคาน้ำมันขึ้นไม่หยุดเลย ผมนี่หัวจะปวดนิดๆ เรียบร้อยครับผม เติมน้ำมันเสร็จแล้วลุยกันต่อ และแล้วตอนนี้เราก็กลับมาถึงที่พักของเราจนได้ครับผม เออ จากทีหนึ่ง ทีนี้เราก็เหลือแค่หยิบมันออกมานะครับ ชาหมัก สิบสอง ชิ้นครับ แล้วมีอะไรอีก อลูมิเนียม copper ครับ แล้วก็มีเจ้านี่ อลูมิเนียมอยู่นี่ครับ copper อยู่นี่ครับ แล้วก็จะต้องเอาไปทำเหล็ก ต้องเอาไปทำเหล็กอีกสี่ชิ้นครับ เหล็กต้องใช้ลอนดาเลตลอนดาลิตนะฮะ เดี๋ยวเราหาดูไม่ยากครับ อยู่นี่ครับผม โอเค ทีนี้ก็จะเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ สี่ชิ้น โอเค โอ้โห ดูดิ iron ทุกคนดู iron ผม <laughs> เก็บมาแบบบ้าคลั่งมากอ่ะ เออ ร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบชิ้น และในตอนนี้ครับเราก็สามารถที่จะสร้าง Habitat ได้แล้วนะครับ หรือว่าที่อยู่อาศัยของเรา ซึ่งเราจะไม่สร้างตรงนี้นะครับ เราได้จุดที่เราชอบแล้วนะครับ ก็คือจะอยู่ตรงกลางแมปเลยนะครับ และจุดที่เราจะใช้เป็นจุดที่อยู่อาศัยของเราจริงๆนะครับ ก็คงจะไม่พ้นจุดนี้นะ เพราะมีไฮโดรเจนอยู่ตรงบ้านของเราเลยนะ แล้วก็เป็นพื้นที่โล่งนะครับ แล้วก็มีเครื่องบินอยู่สวยงามมาก แล้วพอเราเปิดแมปดูนะครับ จะเห็นว่า มันค่อนข้างอยู่ตรงกลางนะครับ มันจะเคลื่อนที่ไม่กลางเท่าไหร่ <laughs> ไม่กลางเท่าไหร่นี่หว่า เออเออเออมันไม่กลางเท่าไหร่นี่หว่า แต่เราชอบตรงนี้อ่ะ มันเป็นพื้นที่กว้าง เราน่าจะเอาไปทำอะไรได้เยอะครับ สรุปแล้วไม่ต้องหาเหตุผลอะไรเยอะครับ เราแค่อยากอยู่ตรงนี้เท่านั้นแหละ <laughs> เดี๋ยวขอดูก่อนนะว่าจะเป็นจุดไหนดี จุดไหนดีนะ มีเอเลี่ยนพิษด้วยว่ะ เนี่ยแล้วเราก็จะอยู่ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ แต่ว่า เราหาหลืบที่พายุทะเลทรายมันอาจจะไม่มายุ่งวุ่นวายกับเรามากแล้วกัน ไม่รู้เหมือนกันว่าจะตรงไหน หรือความจริงเราไม่ต้องห่วงเรื่องพายุทะเลทรายวะ เพราะว่าเราสามารถที่จะอยู่ในบ้านได้แล้วไง เราจะอยู่ตรงนี้แล้วกันครับ ผมว่าตรงตรงนี้มันค่อนข้างที่จะโล่งเตียนนะ น่าจะเหมาะอยู่ครับ สร้างเลยสร้างเลย Habitat นี่อันเบลเลอร์เลย อันเบลเลอร์เลยครับ โอ้โห โอ้โห แล้วเราจะสร้างสูงไปไหนวะ <laughs> สร้างสูงไปไหนหนีน้ำท่วมเหรอ หนีน้ำท่วมเหรอครับ เอาลงมาหน่อย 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 อันนี้ปิดไป ก็ ประมาณนี้ละกันครับ นี่แหละผมว่าตรงนี้น่าจะโอเคแล้วแหละ ผมกดสร้างเลยนะ น่าจะได้ น่าจะได้ ผมว่าน่าได้ กดไปเลยครับ มาบนี่ สร้างเสร็จแล้วครับ Habitat ของเรานะครับผม เอ่อ มันดู <laughs> มันดูเล็กจังเลยอ่ะ มันดูเล็กจังเลยอ่ะ เออ เรานึกว่าจะใหญ่กว่านี้นะ เล็กเหมือนกันนะเนี่ย ไม่เป็นไรครับ ผมว่ามันน่าจะโอเคแล้วแหละ สิ่งต่อมาครับ ภารกิจต่อมาที่เราสร้างก็คือ barrack ซึ่ง barrack เนี่ย นี่มีที่นงที่นอน อุ้ย ดีครับ ดีมากๆ ดีมากๆนะฮะ อ๋อ สิ่งที่เราต้องสร้างต่อมาก็คือ barrack อันนี้นะครับผม อุ้ย ที่อยู่อาศัยอันนี้เราสามารถสร้างที่นอนแล้วก็ห้องอาบน้ำได้ด้วยเหรอ โอ้โห ดีนะ ดีนะ แต่ตอนเนี้ย เรามีบ้านหลังเนี้ยอยู่อ่ะ ผมว่ามันก็โอเคอยู่นะ เราคงจะต้องสร้างกำพงกำแพงอะไรขึ้นมาไหม มันสร้างได้ไหม ไหนๆเราสร้างแล้วควรจะสร้างให้มันเป็นบ้านนะ ผมว่า อย่างเช่นกำแพง โอ้โห ใช้ steel ไม่ ไม่ง่ายเหมือนกันนะ ไม่ง่ายเหมือนกันนะสำหรับ steel โอเคทุกคนเดี๋ยวเราย้ายสำมะโนครัวมาอยู่ตรงนี้แล้วกันนะครับ <laughs> ผมว่าจุดเนี้ยโอเคและสวยครับ เดี๋ยวเราย้ายสำมะโนครัวมาอยู่นี่เลยครับ เราหาทางกลับก่อน ห่างจากที่อยู่เก่าแค่เจ็ดร้อยเมตรเองครับ ก็ไม่แค่นะ <laughs> ไกลอยู่ไกลอยู่ แถมมันจะเป็นที่แบบชันอย่างเงี้ยครับ มันจะ เอาจริงๆเดินทางลำบากว่ะ เออ เดินทางลำบากนะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรเอาสวย <laughs> เน้นสวยครับ เน้นสวย สวยอย่างเดียวเลย มาแล้วครับ เราจะต้อง เราจะไม่ต้องมาอยู่แบบหลบๆซ่อนๆ มาอยู่แบบอาศัยคนอื่นเขาอยู่ <laughs> เราเก็บกลับให้หมดครับ อืม เอาโต๊ะคราฟไปก่อน เฮ้ย มันมีคำสั่งรีไซเคิลด้วยเหรอ เดี๋ยวนะ หลังจากเราอัพมาแล้วมันมีคำสั่งรีไซเคิลครับ เราลองรีไซเคิลดูไหมล่ะ มันน่าจะเอาพวกของที่พังแล้วมารีไซเคิลได้นะ เฮ้ย รีไซเคิลได้ โอ้ อย่างนี้ปืนของเราที่เราเจอมาเราก็ใช้รีไซเคิลได้นะเนี่ย ก็แต่ปืนอยู่ไหนนะ <laughs> ไอ้อยู่นี่อยู่นี่ โอ้ นี่ไง ผมว่าไม่ยากเกินไปนะ นี่รีไซเคิลอุ้ยอย่างนี้เราก็ได้ปืนโอ้เยี่ยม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  เยี่ยมมากๆครับ เราจะเก็บเจ้า frog ไปก่อนแล้วกันเพราะว่าน่าจะเก็บง่ายสุด <laughs> โอเคผมไม่รู้ว่าการอัปเกรดที่เราอัปเกรดมาเราต้องอัปเกรดใหม่หรือเปล่านะเนี่ย อ่าฮะ เดี๋ยวบอกว่ากระเป๋าเต็ม โอเคทุกคนเราต้องทยอยทยอยย้ายแล้วแหละ <laughs> ต้องทยอยย้ายนะครับรู้สึกว่า โอ้กระเป๋าเราก็เต็มนะเนี่ยเอาจริงป่ะไม่ได้หนักครับแต่ว่าเต็ม เมื่อไรเราเราต้องทยอยย้ายแล้ว เราจะย้ายที่อยู่ใหม่กันแล้วเย้ ผมดีใจมากเลยวันนี้ที่เราจะได้สร้างบ้านเนี่ยโอ้โห <laughs> เราจะได้สร้างบ้านแล้วครับ อืมเรื่องเรื่องอื่นเอาไว้ก่อนและตอนนี้เดี๋ยวเราเน้นสร้างบ้านแล้วกันครับ ทุกคนครับ หลังจากที่เราเดินทางกันพยายามขนย้ายของฮะ เราก็ได้รู้ครับว่าจุดตรงนี้ เป็นจุดสปาวของพี่เบิ้มสองตัวครับผม โอ้ my god เราจะอยู่ร่วมโลกกันไม่ได้แล้วแหละ <laughs> นี่มันคือศึกแห่งการแย่งทรัพยากรแล้วนะครับ อืม เราจะอยู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวคงจะต้อง ต่อสู้กันบ้างแล้วแหละ <laughs> คงจะต้องมีการต่อสู้กันเกิดขึ้นแล้วล่ะครับผมระหว่างนี้เราไปเติมน้ำมันก่อน ผมว่าผมโชคดีนะที่ผมไม่ได้ตัดสินใจไปสร้างไอ้ตรงลึกๆนั่นเพราะตรงนั้นน่ะเป็นที่อยู่ของเขาโดยเฉพาะเลยครับ แต่ตรงเนี้ยจะห่างออกมานิดนึงซึ่งก็ห่างไม่เยอะนะถามว่าเยอะไหมไม่เยอะเลยครับแต่ว่าก็ห่างพอที่จะ ทำอะไรได้อย่างง่ายดายยิ่งขึ้นนะครับ โอเคนะครับทุกคนสำหรับ part นี้นะเราขอจบไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะเราย้ายสัมพโนครัวสัมมโนครัวเรามาตรงนี้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับใส่กล่องนี้แล้วเดี๋ยวเราก็เตรียมการ craft ครับส่วนในเรื่องของ สร้างกำแพงนะตอนนี้มันสร้างได้สามอย่างครับก็คือกำแพงที่สร้างแบบกำแพงที่สร้างจากผ้านะครับก็จะบางนิดหนึ่งนะกับกำแพงแบบปกติครับจะใช้เป็นอลูมิเนียมชาหมักครับแล้วก็เชือกครับผมเฮ้ยไม่ใช่เชือกสายไฟซึ่งใช้เยอะมากนะครับผมแล้วก็กำแพงอีกอย่างหนึ่งครับก็คือกำแพงแบบแข็งแรงเลยนะครับผมคิดว่าผมอาจจะต้องสร้างเป็นกำแพงจากผ้าก่อนนะเพราะว่าหายากมากเลยในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรนะสายไฟครับมันต้องใช้เยอะมากมันต้องใช้ที่ละเส้นครับตรงนี้มีกี่อันหนึ่งสองสามเดี๋ยวนะผมนับจากหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดต้องใช้สิบเอ็ดเส้นเลยนะฮะและข้างบนนี้ก็ต้องสร้างเป็นกระจกขึ้นมาอีกนะครับผมผมคิดว่าน่าจะสร้างแบบเอาที่สร้างได้ก่อนแล้วกันนะครับผมโอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผม